สวัสดีครับ คลิปนี้นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ เกี่ยวกับการเก็บเศษกระเบื้องครับ เราจะหงายแผ่นกระเบื้องขึ้นครับ แล้วก็เอาทาบไปชนผนัง ที่เราจะเก็บ
อ่ะ
จัดให้ตรง
ภาพแต่ห้าถือว่ามาก็แมวตีทับที่แยกกินห้ากันแถวควบอยู่หลังบ้าน
แล้วก็มาร์กตรงริมกระเบื้องแผ่นที่ปูเสร็จแล้วครับ
เออ ไม่แยกกินห้าคนแล้ว ข้างกันขึ้นขึ้นเอาพูดแยกข้างนี่วะ
เอาขึ้นมามาร์ก
เออ
ตามแผ่นกระเบื้อง แล้วก็นำไปตัด นะครับ ร้อยครับ อ่าลองดูว่ามันจะเป๊ะหรือเปล่า
โอ้ยครับเปิดเข้าไป
นี่ช่างคิงครับ ช่างใหญ่
ยิบไปยิบไป
ไล่ปูตามหลังมาครับ เดี๋ยวรอตัดแผ่นแป๊บนึงครับเดี๋ยวพาเดินดูหน้างานครับ ดูเสร็จแล้ว มีตัวกั้นร่องด้วย ตัวจับระดับด้วย ใช้ตัวกั้นร่องสองมิลครับ
โอ้ เดี๋ยวออกโทรศัพท์คอมือเขาเลย
สดๆเลยครับไม่มีการตัดต่อ เรียบร้อยครับ แล้วมาดูกัน
จ้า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  พี่กำลังไล่สดด้วยข้อปาก
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
เป๊ะเลยครับ
ช่างก็ได้กำลังติดกระเบื้องครับ
ร่องสองมิล
บรรยายโดยช่างโม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องบ้านๆชอบงานเกษตรครับ